นี่ และตอนนี้นะ มีใครไปปล่อยตัวแก้วฟ้าหรือยัง
มากันเยอะเลย
พระองค์ท่านเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงกระหม่อมฉันให้เพื่อนของเก้ากระหม่อมฉันสองคนไปช่วยแก้วฟ้ามาแล้วพะยะค่ะ
นี่ดีนะว่าเรารู้ก่อน ไม่อย่างนั้นแก้วฟ้าเนี่ยคงจะตายแน่เลย
รอสักครู่หนึ่งนะพะยะค่ะ
อ้าวเฮ้มาแล้ว
อ้าว ไปไหน เลยไปไหนล่ะ
องค์แก้วฟ้าบ่นะ
มาแล้วพระเจ้าค่ะองค์แก้วฟ้า
แก้วฟ้าหลาลุง
ท่านน้าจะโดนตัวหม่อมฉัน
ทำไมฮะ
หม่อมฉันเจ็บหลังไปหมดแล้วพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกขึ้นมานั่งข้างบนกับลุงดีกว่า
ไม่เป็นไรนะพะยะค่ะ จะไม่โดนอีกนะพะยะค่ะพระองค์
ไม่โดนแน่ลูกลุงขอโทษที
หม่อมฉันผวาอุตั้งร่างกายเลย
ลุงเข้าใจผิดลูก
หม่อมฉันไม่ถือโทษพระองค์หรอกพะยะค่ะ
แก้วฟ้า ลุงน่ะต้องขอโทษเจ้าจริงๆลุงน่ะฟังความข้างเดียวไม่ยอมฟังความของเจ้าบ้างเลย ถึงได้เกิดเรื่องผิดพลาดเช่นนี้เกิดขึ้น
ไม่เป็นไร หม่อมฉันไม่เป็นอะไรมากพะยะค่ะ
อย่าถือสาเสด็จ ลุงกับป้าเลยนะลุงเนี่ยเขาแก่แล้วแต่ป้าน่ะเชื่อหนูตลอดเลยไม่เป็นไรนะลูกให้อภัยกันนะลูกนะ
ความดีนะเอาไปหมดเลย
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
เสด็จพี่นั่นแหละว่าฉันบอกไม่เคยจะฟัง
เอาเถิดท่านน้าท่านลุง ท่านป้าอย่าส่งทะเลาะกันเลยพะยะค่ะ
เดี๋ยวป้าจะขอแนะนำลูกสาวให้รู้จักนะลูกได้ ชื่อว่าเมยมณีเป็นลูกของเสด็จลุงกับเสด็จป้าเองจ้ะ
ทรงพระเจริญเพคะท่านพี่
ฮะ เจ้าแก่จังเลย
เฮ้ย นี่
เจ็บไหมอ่ะ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูก
พี่แก้วฟ้าปากไม่ดีเลย
นี่เพิ่ง19หยกหยกเองนะเนี่ย
หุ่นบางๆย่าง19หรือเปล่า
ใช่
ต้องใส่ย่างไม่ต้องย่างแล้วหลับเผาแล้วล่ะรุ่นนี้
ไปด้วยแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
ยังไงซะลุงก็ต้องฝากลูกของลุงอยู่ในความดูแลของเจ้าด้วย
ไม่เป็นไรพระยาค่ะพระเจ้าลุงผมท่านสัญญา จะดูแลน้องสาวให้เป็นอย่างดีที่สุด
ฝากด้วยนะลูกนะ
เอาละ
พระยาค่ะ
เสด็จพี่
และอีกอย่างหนึ่ง ทหารใหม่ ที่เราเคยลั่นสัจวาจาไว้ ถ้าหาก ทหารใหม่คนหนึ่งคนใดมีชัยชนะเลยแล้วก็ เว้นแต่ดาวกับเดือนขออะไรแล้วเราจะให้ ต้องฝากเรื่องนี้ ให้เจ้าจัดการด้วยนะลูก
พระยาค่ะพระเจ้าลุง ผมฉันแก้วฟ้า
เสด็จพี่
ขอพระไทยอย่าทรง
รับปากพระยาค่ะ
ว่ายังไงจ๊ะ
แก่มากทำความผิดไปเลยเพคะโทษ
ลงโทษ
ไปดูทีวีเพคะ
ไปดูทีวีเหรอจ๊ะ
ไปเพคะเสด็จพี่
โอ้โหนี่ พี่ก็ล้างเวทีมานานเหลือเกินแล้ว
ทำไมล่ะ ไปเชิญเสด็จเพคะ
ไปไหมมึง
ให้เด็กๆเขาคุยกันดีกว่าเพคะ
ทีวีสี40 นิ้วใช่ไหม
ใช่เพคะใหญ่พอหรือเปล่า
โอ้พอจ้ะ
เชิญเพคะ
ท่านลุงลาวงการนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป
ขอเดชะขอเดชะ
อะไรเราขัดใจเราจริงๆเลย
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะผมฉันอยากจะถามเฉยๆ
ถามอะไร
ไม่รู้ไม่เป็นไร คือว่าผมฉันมาตามหาเมียของก้าวผมฉันนะชื่อสุนันทา พระองค์พอจะเห็นบ้างหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
สุนันทาเหรอเดี๋ยว โอ้โห นี่
ใจผมฉันตามหาแทบแย่ไม่เจอ
สุนันทาเจ้าเคยเห็นบ้างไหม
พี่นะเพคะ
โอ้ยไม่ใช่กิ๊กพี่หรอก นี่ ลุงไม่เห็นหรอก ยังไงก็พยายามหาต่อไปหรือถ้าหากว่าไม่อยากพยายามแล้วก็ลุงยกเมียให้คนหนึ่งเอาไหม
ผมฉันรักเดียวใจเดียวพระเจ้าค่ะผมฉันไม่สนใจใครแล้ว
ถ้างั้นลุงไปก่อนนะ
นี่
เขาเจ้าย่ามาขึ้นข้างบนได้แล้ว
เอ๊ะยังไงเนี่ยปากดีเหลือเกิน
น้องสาว จะมานั่งกับพี่ข้างบนดีกว่า
ขอได้เลยหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ขอได้เลยว่าใครที่ชนะศึกกลับมาต้องการสิ่งใด เป็นพระเจ้าเรือนเขาจะให้
ประชุมเว้ย
เดี๋ยวเราเนี่ยนะชิงของ
ประชุม
ไม่มันตัดช่วยสัก
ประชุมครับน้องต้องอยู่ไหนครับไปหายายติ๋มที่ร้านข้าวหลาม น้องต้องครับไปหายายติ๋มที่ร้านข้าวหลามด้วยครับ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเนี่ยทูลขอองค์หญิงไว้วันนี้ไปคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะขอหญิงแต่งงาน
ขอไม้มณีเป็นคู่แต่งงานอ้าวถ้าในเมื่อเจ้ากล้าขอข้าก็ยกให้เจ้า
โอ้โหขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องอายหรอกนะ
เสร็จกันหรือยังเนี่ยโอ้โหช้า
ไอ้พวกนี้ทำตัวลับๆล่อๆแสดงมันต้อง
แกก็ได้ยินอยู่พระองค์ท่านน่ะบอกว่ายังไงใครชนะศึกขอเดี๋ยวจะให้ทุกอย่างเลย นี่ ไม่ได้เลยขออะไร
ขอกินถั่วต้ม
ขอเอามาขาย
อันนี้มันต้องขอเขา
นี่
เฮ้ย ศักดา เฮ้ยแกสองคนนี้มาเที่ยวเมืองนี้นานแล้วใช่ไหมล่ะ
อะไร
เห็นไหม เห็นสุนันทาบ้างหรือเปล่า เห็นไหม
ถามอะไรนักหนาสุนันทาไม่รู้ไม่เห็น
ไป ว่าดิ
น่าโมโห
โอ้สุนันทาตกเวทีเลย
ตาครับเก็บให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ตาอยากกินถั่วจังเลย
ขอบคุณครับ
พูดเล่น เฮ้ย
ฉันน่ะ ฉันน่ะ
ฉันอะไร
จะทูลขอ
ขอใคร
องค์หญิงเมยมณีพอสังเกตได้มาแตงโมตั้งแต่เข้ามาในเมืองหงสาวดีแล้วโอ้โหไม่รู้ว่าจะหึงหวงอะไรนะสักดานักหนา
ก็ใช่
ทำตัวกระตุ้งกระติ้ง เดี๋ยวมันต้องหงอยแน่คอยดู หงอยแดกเลย แน่มาแตงโม
มึงไปขอเลย
เอ้า
จะได้รู้กัน
ว่าไงพ่อคนเก่งจะขออะไรมา
แหมพระองค์ท่านกระหม่อมฉันเนอะ เหรอกระหม่อมฉันอุตส่าห์มาช่วยเหลือพระองค์ท่านนะพะยะค่ะ
เอาข้าจะไม่ถือโทษโกรธเจ้าแล้วกันเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วไปจะขออะไรราคานี้
กระหม่อมฉันน่ะอยากจะทูลขอ องค์หญิงเมยมณีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
ปะโถ
หงอยแดก
ข้าเสียใจด้วยข้ายกให้กับมาแตงโมไปแล้ว
เป็นไง หงอยแดกเลย
มันล้อเลียนเรา
ไม่ต้องเสียใจสัปดาห์ เอางี้แล้วกัน เมื่อถึงชัยประการเพลาใด เจ้าต้องการสิ่งใดบอกข้าพเจ้ามา แล้วข้าจะยกให้